ในชีวิตคนเรา ทุกคนล้วนเคยพยายามควบคุมอะไรบางอย่าง เราพยายามให้คนอื่นเข้าใจเรา พยายามให้สิ่งต่างๆ เป็นไปตามที่คิด แต่สุดท้ายเราก็พบว่า โลกนี้ไม่ได้หมุนไปตามใจใครเลย และนั่นแหละ คือจุดที่เราต้องเรียนรู้ ศิลปะของการปล่อยวางอย่างแท้จริง การปล่อยวางไม่ได้แปลว่าเราต้องหนีจากสิ่งที่เกิดขึ้น แต่มันคือการยอมรับความจริงโดยไม่ให้ความจริงนั้นทำร้ายเราเกินไป หลายครั้งเราไม่ได้เจ็บเพราะสิ่งที่เกิดขึ้น แต่เจ็บเพราะเรายึดไว้แน่นเกินไป ยึดคำพูดของคน ยึดความหวัง ยึดภาพที่เราสร้างไว้ในหัวว่า ชีวิตต้องเป็นแบบนี้เท่านั้น แท้จริงแล้ว ชีวิตไม่ได้ต้องการความสมบูรณ์แบบตลอดเวลา บางเรื่องอาจจบไม่สวยแต่ก็ยังมีคุณค่า บางคนอาจจากไปแต่เขาอาจสอนให้เรารู้จักตัวเองมากขึ้น และบางเจ็บ และบางครั้ง ความเจ็บปวดก็เกิดมาเพื่อสอนให้เราเข้าใจคำว่าพอ ปล่อยวางไม่ได้หมายความว่าไม่รัก แต่คือการรักอย่างไม่ผูกมัดจนเจ็บตัว เรายังห่วงได้ ยังคิดถึงได้ ยังระลึกถึงได้ แต่ไม่จำเป็นต้องแบกมันไว้ทุกลมหายใจ คนที่เข้าใจศิลปะของการปล่อยวาง จะรู้ว่าทุกอย่างมีเวลาของมัน เวลาที่เหมาะจะเริ่ม และเวลาที่เหมาะจะวาง เมื่อถึงจุดหนึ่ง เราจะเห็นว่าสิ่งที่เราเคยกลัวจะเสีย มันไม่ใช่การสูญเสียจริงๆ แต่มันคือการคืนพื้นที่ในใจให้กับสิ่งใหม่ที่จะเข้ามาแทนที่ ลองคิดดูสิ หัวใจเรามีขนาดจำกัด ถ้าเรายังจับทุกอย่างไว้แน่น แล้วสิ่งใหม่ๆจะเข้ามาได้ยังไง เหมือนเราถือหินหนักไว้ในมือ ถ้าไม่วางหินก้อนเก่า เราก็ไม่มีวันถือดอกไม้ก้อนใหม่ได้เลย ศิลปะของการปล่อยวาง คือการฝึกใจให้รู้ว่า ไม่ใช่ทุกสิ่งต้องเป็นของเรา และไม่ใช่ทุกเรื่องต้องจบอย่างที่อยากให้จบ บางสิ่งเกิดมาแค่เพื่อให้เราเรียนรู้ บางคนเดินเข้ามาแค่เพื่อให้เรารู้จักตัวเอง และบางเหตุการณ์เกิดขึ้นเพื่อให้เราเติบโต เราไม่สามารถควบคุมลมได้ แต่เราควบคุมใบเรือได้ เราบังคับทะเลไม่ได้ แต่เราวางสมอได้อย่างมั่นคง ในชีวิตก็เช่นกัน เราไม่สามารถควบคุมโลกภายนอกได้ทั้งหมด แต่เราสามารถควบคุมใจตัวเองได้เสมอ เมื่อเราปล่อยวางจากสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ เราจะรู้สึกเหมือนยกหินออกจากอก ลมหายใจจะเบาขึ้น ใจจะสว่างขึ้น และเราจะเริ่มมองเห็นความสุขในเรื่องเล็กๆที่เคยมองข้าม ความสงบไม่ได้อยู่ที่การไม่มีปัญหา แต่อยู่ที่เราจะไม่ให้ปัญหานั้นควบคุมใจเรา การปล่อยวางจึงไม่ใช่การยอมแพ้ แต่คือการเลือกที่จะใช้ชีวิตอย่างมีสติ เลือกที่จะไม่ทุกข์เกินจำเป็น เลือกที่จะไม่เก็บทุกเรื่องไว้ในใจ เพราะสุดท้าย ชีวิตคือการเดินทาง ไม่ใช่การสะสมความทรงจำหรือความเสียใจ ทุกสิ่งที่ผ่านมาคือบทเรียน ทุกคนที่เคยพบคือครู และทุกครั้งที่เราปล่อยวางอย่างเข้าใจ เราก็จะเบาขึ้น แข็งแรงขึ้น และรักชีวิตได้ลึกซึ้งขึ้นกว่าเดิม ขอเป็นกำลังใจให้เพื่อนๆทุกคนนะครับ หากชอบฝากกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามเพื่อรับพลังบวกใหม่ๆทุกวันนะครับ บ๊ายบาย